Wow! อร่อยจัง เจ๋ง อืม บะหมี่ แล้วก็นะ ฉันหิวแล้วล่ะ อืม อร่อย ฮะ ใครกำลังกินบะหมี่ของฉันเนี่ย อุ๊ย ไม่ใช่ฉันนะ นี่ เอาไป กินซีเรียลสิ มันดีต่อเธอนะ อืม ขอบใจเมลิซ่า อร่อย บอกแล้ว
Wow!
นี่คือเครื่องทำบะหมี่ ไหนดูสิ ว้าว เจ๋งจังเลย
Hooray!
ฮิว
Uh-oh.
arthur พวกเรามีแป้งไม่พอทำบะหมี่ล่ะ โอ้ไปซื้อเพิ่มกันเถอะ โอเค สวัสดี
สวัสดี
คุณมีแป้งสำหรับปั้นไหม
พวกเรามีแน่นอนแต่เหลือแค่หกก้อนเท่านั้นเอง
ย่าเยี่ยม ขอซื้อทั้งหมดเลย
Wow!
Hooray!
นี่ของคุณ
นี่แป้งของเธอ
บ๊ายบาย ได้เวลาเริ่มปั้นแล้วล่ะ
สวัสดีเมลิซาอาเธอร์
สวัสดีตอนบ่าย พวกเราอยากได้แป้งสำหรับปั้นน่ะ เธอมีสักก้อนไหม
โทษทีนะหมดแล้วล่ะ ช่างทาสีเขาเอาหกก้อนสุดท้ายไปแล้วน่ะ
งั้นเหรอ อ่ะ arthur ดูสิ ช่างทาสีมีแป้งด้วย สวัสดีตรงนั้นช่วยขายแป้งสำหรับปั้นให้พวกเราหน่อยได้ไหม ไม่ ไม่ มันไม่ได้เอาไว้ขายนะ ได้โปรด ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาแลกกันไหมล่ะ
Hooray!
ได้ ว้าว โอเค ตกลงเรามาแลกกัน
Wow!
อ่าฉันจะได้ระบายสีแล้ว
Wow!
Hooray!
ขอบใจ ฉันอยากได้บะหมี่สีเหลือง ช่วยทำให้หน่อยสิ โอเค อ่าบะหมี่ล่ะ <laughs> นี่บะหมี่ของเธอ อืม อร่อยจัง เมลิซ่า ฉันอยากได้บะหมี่สีฟ้า โอเค เดี๋ยวฉันทำให้
Awesome!
บะหมี่สีฟ้า
Wow!
อืม อร่อย
Hooray!
Nice!
ว้าว บะหมี่เยอะแยะไปหมดเลย
Cool.
เมลิซ่า มาทำบะหมี่หลากสีกันเถอะ
Hooray!
ว้าว ดูสวยไปเลย